สวัสดีค่ะ ชาวไรเดอร์ทุกคนพบกับพิมพ์อีกแล้วนะคะ ในรายการ Rider Talk วันนี้พิมพ์มีเรื่องสุดว้าวมาเล่าให้ฟัง รับรองว่าหลายคนต้องร้องกรี๊ดเพราะเราจะมาเจาะลึกเรื่องของ Kawasaki H2 Hydrogen หรือที่หลายคนเรียกติดปากว่า H2H2 บิ๊กไบค์พลังไฮโดรเจนที่กำลังเป็นกระแสไปทั่วโลก อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าเจ้าคันนี้มันพิเศษยังไง มาเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่หัวใจหลักของเจ้า H2H2 กันก่อนเลยค่ะ ปกติเราจะคุ้นเคยกับ Kawasaki Ninja H2 ที่เป็นซุปเปอร์ชาร์จใช้น้ำมันใช่ไหมคะ แต่เจ้า H2 ไฮโดรเจนคันนี้เนี่ย มันใช้เครื่องยนต์สันดาปที่เผาไหม้ด้วยไฮโดรเจนค่ะ ไม่ใช่แบตเตอรี่เด้อ แทนที่จะเติมน้ำมัน มันต้องเติมไฮโดรเจนแทนค่ะ และแน่นอนว่าถ้อยเสียก็พ่นแค่ไอน้ำ ไม่มีควันหรือคาร์บอนให้กวนใจเลยล่ะ ทีนี้เรามาย้อนดูเส้นทางของมอเตอร์ไซค์พลังไฮโดรเจนกันหน่อยดีกว่าค่ะ ต้องบอกว่าแนวคิดเนี้ยไม่ใช่เรื่องใหม่ซะทีเดียว แต่การจะนำมาใช้จริงในมอเตอร์ไซค์อ่ะมันท้าทายมากๆ เพราะไฮโดรเจนอ่ะมันเก็บยาก ตัวถังก็ใหญ่เบ้อเริ่มเลย แต่ kawasaki ในฐานะผู้บุกเบิกในหลาย ๆ ด้านก็ไม่ยอมแพ้ เขามองว่าไฮโดรเจนคือพลังงานแห่งอนาคตจริง ๆ ไม่ใช่แค่รถยนต์นะ มอเตอร์ไซค์ก็ต้องไปได้ นี่เลยเป็นที่มาของการพัฒนา H2H2 ที่เราเห็นกันในวันนี้ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ต้นแบบที่ทาง kawasaki เขาอยากจะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของเทคโนโลยีนี้ค่ะ มาเจาะลึกที่ตัว Kawasaki H2 Hydrogen กันบ้างดีกว่าค่ะ เจ้าคันนี้เนี่ยมันคือรถต้นแบบนะคะ ไม่ใช่รถที่จะขายจริง พื้นฐานของมันก็คือ Ninja H2 SX รุ่นที่เราเห็นกันบนท้องถนน แต่สิ่งที่ทำให้มันดูล้ำและแหวกแนวสุดๆ เลยก็คือ ดีไซน์ภายนอกที่ใหญ่โตและดูล้ำยุคนั่นเอง สิ่งที่เตะตาที่สุดก็คือ กระเป๋าข้างใบใหญ่ ที่ดูเหมือนกล่องใส่ของข้างรถ แต่จริง ๆ แล้วมันคือถังเก็บไฮโดรเจนแรงดันสูงค่ะ เพราะว่าไฮโดรเจนเนี่ยมันต้องใช้พื้นที่เยอะมากๆในการเก็บ ตัวถังก็เลยต้องใหญ่และแข็งแรงมากๆ เพื่อความปลอดภัย ส่วนเรื่องเทคโนโลยีก็อย่างที่บอกว่ามันใช้เครื่องยนต์สันดาปไฮโดรเจน คือการนำไฮโดรเจนมาเผาไหม้โดยตรงในเครื่องยนต์ 1000cc 4 สูบซุปเปอร์ชาร์จที่ปรับแต่งมาเป็นพิเศษ มีระบบหัวฉีดเชื้อเพลิงโดยตรงเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ และสาเหตุที่ H2 เหมาะจะทำเป็นต้นแบบมอเตอร์ไซค์ไฮโดรเจนคือ H2 มีเทคโนโลยีที่สำคัญคือระบบซูเปอร์ชาร์จซึ่งถือว่าจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการเผาไหม้ไฮโดรเจนที่มีประสิทธิภาพ ไฮโดรเจนต้องการส่วนผสมอากาศมากกว่า อย่างน้อย 34 ส่วนอากาศต่อ 1 ส่วนไฮโดรเจน เมื่อเทียบกับน้ำมันเบนซินประมาณ 14.7 ต่อ 1 ซูเปอร์ชาร์จจะอัดอากาศก่อนที่จะเข้าสู่กระบอกสูบ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพเชิงปริมาตร จากนั้นไฮโดรเจนจะถูกฉีดโดยตรงด้วยแรงดันสูงมาก ๆ เครื่องยนต์4สูบขนาด 1000cc ที่ดัดแปลงมาจาก H2SX มีคอมเพรสเซอร์ที่มีกังหัน ที่สามารถหมุนได้ด้วยความเร็ว 130,000 รอบต่อนาที ด้วยเทคโนโลยีนี้ที่ทำให้รถคันนี้จึงเป็นรถคันหนึ่งที่เหมาะมากๆ สรุปก็คือยังคงความเป็นบิ๊กไบค์ทรงพลังเอาไว้ แต่เปลี่ยนเชื้อเพลิง เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะคะ การนำไฮโดรเจนมาใช้ในมอเตอร์ไซค์เนี่ย มีทั้งข้อดีและข้อท้าทายที่น่าสนใจเลยค่ะเนี้ย มาดูกันทีละอย่างนะคะ ข้อดีของพลังไฮโดรเจน 1. เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสุดๆ จุดเด่นที่สุดเลยคือไม่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ 2. เติมเชื้อเพลิงได้เร็ว อันนี้ดีกว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าตรงที่ว่า เติมไฮโดรเจนได้เร็วเหมือนเติมน้ำมันเลยค่ะ ไม่ต้องรอนานเหมือนชาร์จแบต 3. ยังคงความรู้สึกแบบเครื่องยนต์สำหรับคนที่หลงรัก feeling ของการขี่บิ๊กไบค์แบบเครื่องยนต์สันดาป ไฮโดรเจนก็ยังคงให้ความรู้สึกนั้นอยู่ 4. ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีเครื่องยนต์เดิม ผู้ผลิตสามารถนำความรู้และเทคโนโลยีเครื่องยนต์สันดาปที่มีอยู่มาปรับใช้ได้ 5. ไฮโดรเจนเป็นธาตุที่มีอยู่เยอะ ซึ่งถ้าเราผลิตไฮโดรเจนสีเขียวจากพลังงานหมุนเวียนได้เยอะๆ ก็จะยิ่งยั่งยืนค่ะ ส่วนข้อท้าทายก็มีไม่น้อยเลยค่ะ 1. ปัญหาการจัดเก็บ อันนี้คือหัวใจหลักเลยค่ะ เพราะว่าไฮโดรเจนเนี่ยมันมีพลังงานหนาแน่นต่อปริมาตรต่ำมากๆ จำเป็นต้องเก็บถังขนาดใหญ่และแข็งแรงมากๆในการเก็บ แถมยังต้องเก็บในอุณหภูมิต่ำหรือแรงดันสูงมากๆด้วย ซึ่งมันส่งผลโดยตรงกับขนาดและน้ำหนักของรถทำให้การออกแบบรถค่อนข้างจำกัด แถมวิ่งได้ระยะทางจำกัดด้วยนะ 2. โครงสร้างพื้นฐานยังไม่พร้อม สถานีเติมไฮโดรเจนยังมีอยู่น้อยมากๆทั่วโลก 3. ต้นทุนสูง ทั้งต้นทุนการผลิตไฮโดรเจน ตัวรถ มอเตอร์ไซค์และโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ยังมีราคาสูงอยู่มากค่ะ 4. เรื่องความปลอดภัย ไฮโดรเจนเป็นแก๊สที่ติดไฟง่ายและรั่วซึมง่าย 5. การปล่อยไนโตรเจนออกไซด์ แม้ว่าจะไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์ แต่การเผาไหม้ไฮโดรเจนก็ยังคงปล่อยแก๊สไนโตรเจนออกไซด์ออกมาได้บ้างค่ะ 6. การแข่งขันกับเทคโนโลยีอื่น ๆ ทั้งมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือมอเตอร์ไซค์ไฮบริดก็กำลังพัฒนาไปอย่างรวดเร็วเช่นกันค่ะ แม้จะมีข้อท้าทายเยอะมากมาย แต่ kawasaki ก็ยังคงมุ่งมั่นอย่างเต็มที่กับเส้นทางพลังงานไฮโดรเจนค่ะ นี่เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ระยะยาวของ kawasaki ที่ไม่ได้มองแค่เรื่องมอเตอร์ไซค์นะคะ แต่รวมไปถึงการสร้างถนนไฮโดรเจน ตั้งแต่การผลิต การเก็บ การขนส่ง ไปจนถึงการใช้งานจริงในอุตสาหกรรมและในชีวิตประจำวันเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ กับเรื่องราวของเจ้า Kawasaki H2 ไฮโดรเจนหรือ H2H2 บิ๊กไบค์พลังไฮโดรเจนสุดล้ำคันนี้ สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆ คนไหนมีความคิดเห็นยังไงกับเจ้า Kawasaki H2 ไฮโดรเจนหรือ H2H2 หรือมอเตอร์ไซค์พลังไฮโดรเจน ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ พิมพ์อ่านทุกคอมเมนต์เลย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กับพิมพ์ กดเยอะๆ พิมพ์จะได้มาออกคลิปบ่อยๆ ถ้าคนชอบ และอยากสนับสนุนคลิปก็ทำได้ที่เว็บไซต์ทิปมี ที่พิมพ์ปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะคะ donate ผ่านระบบพร้อมเพย์เริ่มต้นแค่ 10 บาทเท่านั้นเอง เหมือนกับคุณบอสนะจ้า คุณพยุงศักดิ์ คุณตะวันที่ donate มา แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็ทำง่ายๆ แค่กดไลค์และคอมเมนต์อะไรมาก็ได้ แค่นี้ก็ถือว่าช่วยพิมพ์ได้มากแล้วค่ะ แต่ถ้าใครอยากติดตามคลิปต่อไปของพิมพ์อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยเด้อ สุดท้ายนี้ไรเดอร์พิมพ์ต้องขอตัวก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ
เสียงเครื่องยนต์ที่เราใจวิ่งไปไกลสุดขอบฟ้า ทุกเรื่องทุกเส้นทางคือความฝันที่เราไขว่คว้า แต่เธอจะไม่มีค่าถ้าไม่มีเธออยู่ตรงนี้ ผู้ชมทุกคนคือแรงใจที่ทำให้เรายืนอยู่ตรงนี้ ขอบคุณจากใจสำหรับไลค์และการติดตาม ขอบคุณที่แชร์ทุกความงามของทางที่เราผ่าน คอมเมนต์ของคุณคือพลังให้เราก้าวไป Subscribe ไว้ไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่คือความรักที่คุณให้เราจากใจ Let's ride it. Let's ride it. ที่ผ่านภูเขาทะเลท้องฟ้าอันแสนไกล แต่สิ่งที่งดงามกว่าวิวคือรอยยิ้มของคนดูไง ทุกความคิดเห็นคือกำลังใจที่เรายินดีรับไว้ในทุกคลิปเราทำด้วยใจเพื่อส่งกลับไปให้กับคุณดู ต่อให้เส้นทางจะไกลแค่ไหนเราก็จะไปเพื่อคุณเสมอ เพราะคุณคือส่วนหนึ่งของเรา